โอ้ยเอาไปไหนแล้ว มองหน้าฉันทำไมฮะ
กาแฟตอนเช้ากับหนึ่งแก้ว สวัสดีครับญาติมิตรพี่น้อง ทาง เฟซบุ๊ก ทุกท่านนะที่ แวะมาเยี่ยมมาชมกันนะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสแล้วนะก็ สัปดาห์แรกของ เดือนสิงหาคมกำลังจะ ผ่านพ้นไปนะวันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์ก็จะ พิชิตชัยวุ้นตระกูล อันนี้ เป็นทนาย นะทนาย ไม่รู้ทนายถนัดทางด้านไหนทางด้านอาญาทางด้านแพ่ง ก็ วันนี้เรื่องการเมืองก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมากมายนะฮะ อ่ามันก็โดนข่าวเรื่องของ ความเละเทะของกระบวนการยุติธรรมเข้ามา แทรกแซงนะฮะทั้งเรื่องของ ในชั้นอัยการในชั้นของตำรวจนะฮะ อ่าสวัสดีครับคุณหมอหมอภูมิไทย หมอภูมิไทยดีเป็นแก้ว เอกราชอ่าเอกราช เอกราชวันนี้อยู่ไหนเลี้ยงข้าวหน่อย เอกราชมูเกม เจ้าของ นิตยสารอารามี หมอภูมิไทย หมอภูมิไทยก็อยู่ ทุ่งสงนะอยู่ทุ่งสง อยู่ทุ่งสง เมื่อคราวที่แล้ว ในการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คุณหมอภูมิไทยก็ลงสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในเขต เขตทุ่งสงย่านนั้นนะฮะทุ่งสงบางขัน ในนามของพรรคพลังประชารัฐ แต่ว่า แพ้การเลือกตั้งไปอย่างเฉียดฉิว เอาใหม่ครับคุณหมอเอาใหม่ สู้กัน ใหม่ วันหนึ่งจะ ถ้าดวงชะตาเขาขีดให้เรามาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องได้เป็น อ๋อพิชิตชัยพิชิตชัยว่าไง เอาเรื่องบ่อนพระรามสามเอาเรื่องบ่อนอีกนะ <laughs> เรื่องบ่อนไม่อยากจะพูดมากเพราะว่า แก้กันมาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยเรื่องบ่อน แล้วก็แก้กันไม่ได้ แก้กันไม่ได้เพราะว่า ไม่รู้บ้านเราไปไหนมาไหนก็เล่นการพนันกัน นั่งรถสิบล้อกลับบ้าน ก็เล่นการพนันได้ ลองทายดูที่ว่า เลข ทะเบียนรถสี่ตัวรวมกันเนี่ยได้เลขสูงหรือเลขต่ำ อันนี้ก็เล่นกันได้แล้ว ไม่เชื่อลองนั่งรถดู พนันกันไหมแล้วว่าจะต้องมีการพนัน <laughs> ถ้าพูดถึงเรื่องบ่อนก็น่าให้สงสัยเป็นอย่างยิ่งว่า เมื่อเกิดเหตุแล้ว กว่าเรื่องจะถึงไปยังตำรวจใช้เวลากี่นาที เรื่องถึงตำรวจแล้วเนี่ย ตำรวจกว่าจะไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ยกี่นาที ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุ ก็บอกว่า เจอโต๊ะพนันบอลแค่หนึ่งโต๊ะ แล้วก็ไม่มีกล้องวงจรปิด แต่ว่าภาพที่ผมลงให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ภาพที่ลงให้ดูเมื่อสักครู่นี้คือภาพที่ คนที่อยู่ในบ่อนเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของบ่อนหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ ใช้บันไดปีน ใช้บันไดปีนขึ้นไปแล้วก็ไปเอากล้องวงจรปิดออกไป เอากล้องวงจรปิดออกไปแล้วก็ ข้างล่างเนี่ยคนก็นอนตายกันไปโดยไม่ได้สนใจว่าคนมันตาย แต่ว่าทำลายหลักฐานก่อน ทำลายหลักฐานก่อนอันนี้พูดได้เลยครับว่าทำลายหลักฐานก่อน ตำรวจไปเนี่ย บอกว่าเจอโต๊ะที่ใช้ในการเล่นการพนันเนี่ย แค่หนึ่งโต๊ะ แต่ว่าคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เนี่ย อันนี้ก็รู้กันนะครับว่าเป็นเขาเป็นเจ้าพ่อในวงการนี้ ในวงการบ่อนการพนันในวงการ อาบอบนวด เขาเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวงการนี้เขาก็เอาหลักฐานมาโชว์ว่า ก่อนหน้านี้เนี่ย มีโต๊ะที่ใช้ในการเล่นการพนันเนี่ยเยอะมาก เยอะมากนะแล้วก็ภาพที่เอามาเสนอเนี่ย ก็เห็นอยู่ว่ามีกล้องวงจรปิด มีกล้องวงจรปิดแล้วก็มีโต๊ะที่ใช้ในการเล่นการพนันเนี่ยเยอะมาก แล้วก็ มีการตกแต่งอย่าง หรูหรา ตกแต่งอย่างหรูหราก็บอกว่า ก็ไม่เป็นสองรองใคร เทียบกับมาเก๊าแล้วก็ใกล้เคียง อ้าวพิชิตชัยว่าไง ตำรวจไม่เห็นจริงๆไม่ได้ขี้เท็จอ่า ก็ตำรวจไม่เห็นจริงๆก็เพราะว่า กว่าตำรวจจะไปถึงเนี่ยเขารื้อออกหมดแล้ว เขารื้อออกหมดแล้วทั้ง โต๊ะ ที่ใช้ในการเล่นการพนัน รวมทั้งกล้องวงจรปิดเนี่ยก็รื้อออกหมดแล้ว ตำรวจไม่มีโอกาสได้เห็นเพราะว่าเขารื้อออกไปก่อนที่ตำรวจจะไปถึง แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ประเด็นอยู่ที่ว่า เหตุการยิงกันเนี่ยเกิดขึ้นกี่โมง เกิดขึ้นกี่โมง แล้วก็ กว่าจะแจ้งตำรวจเนี่ย กี่โมง แจ้งแล้วตำรวจกว่าจะไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ย กี่นาที ที่บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มน่ะจริงหรือเปล่า หรือว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เย็นๆค่ำๆแล้วก็ขนโต๊ะขนอะไรต่างที่ใช้ในการเล่นพนันเนี่ย เอาไว้เก็บไว้ที่ไหนไม่รู้ แล้วก็ทำลายหลักฐานกล้องวงจรปิด ด้วยหรือเปล่า อันนี้คือประเด็นอยู่ตรงนี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ในโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาเอามาแฉกันว่า โต๊ะพนันโต๊ะที่ใช้ในการเล่นการพนันเนี่ยมีเยอะจริงๆกล้องวงจรปิดก็มี กล้องวงจรปิดก็มี แล้ว หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ย ก็มีภาพที่มาแชร์กันอยู่ในโซเชียลมีเดียว่า มีคนที่อยู่ในนั้นแหละ เอาบันไดมาวาง บันไดมาวางแล้วก็ รื้อกล้องวงจรปิดออกไป ธันวา ธันวาปารวัต ไม่ไปโรงเรียนนะวันนี้ ไปโรงเรียนกันหรือเปล่า อ่ะจิบกาแฟจิบกาแฟ มีความสุขดีไม่ได้อ่านข่าวอะไรหรอกก็นั่งนินทานะ ไม่ได้อ่านข่าวไม่ได้อ่านอะไรแต่ว่านั่งนินทา ว่าร้ายคนอื่นไป วันนี้เช้าเช้ายังไม่มีอะไรก็จะ ถ้ามีเวลาก็จะมานั่งคุยแลกเปลี่ยนใครจะแลกเปลี่ยนใครจะอะไรก็ยินดีฮะ พี่ชิดชัยบอกว่า โรงพักกับบ่อนห่างกัน ตั้งสองกิโลอ๋อต้องเอาแสดงว่า สองกิโลใช้เวลาในการเดินทางเนี่ย ช่วงสี่ทุ่มเนี่ยใช้เวลาในการเดินทางกี่นาที ห่างกันสองกิโล ที่ตั้งของบ่อนและที่สำคัญตอนนี้เนี่ยตำรวจยังไม่ยืนยันนะครับว่าที่ เกิดเหตุยิงกันเนี่ยเป็นบ่อน ไม่ยืนยันว่าบ่อนหรือไม่ คือตามกฎหมายเนี่ยถ้าเอาตามกฎหมายเลยนะบ่อนหมายถึงต้องมีคนเล่นอย่างน้อยสิบสามคน ถ้าไม่ถึงสิบสามคน แล้วก็เล่นไพ่เล่นโน่นเล่นนี่กันเนี่ย อันนั้นเขาเรียกว่าลักลอบเล่นการพนันจะเรียกว่าบ่อนไม่ได้ตำรวจบุกเข้าไปจับ จะบอกว่าทลายบ่อนไม่ได้ครับ เพราะว่าบ่อนต้องสิบสามคนขึ้นไป ถ้าต่ำกว่าสิบสามคนไม่เรียกว่าบ่อน แต่ในวันเกิดเหตุ ที่มีการยิงกันตายสี่ศพเนี่ย แล้วมีตำรวจอยู่ด้วยหนึ่งคนเนี่ย อันนั้นเราไม่รู้ว่ามีการเล่นกันอยู่กี่คน ไม่รู้ว่ามีการเล่นกันอยู่กี่คนนะ ก็ ตำรวจเลยยังไม่ยืนยันว่ามันเป็นบ่อนหรือไม่ แต่ว่าสื่อทุกสำนักก็ พาดหัวหมดแล้วว่าบ่อนเฮียโน้นบ่อนเฮียนี้ มีแต่ตำรวจที่ยังไม่ ยืนยันว่า มันเป็นบ่อนหรือไม่ แต่ถ้าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้มันส่งผลต่อ เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วนะฮะ อย่างน้อยที่สุดที่เห็นก็คือ บ่อนแห่งนี้มันลอดสายตา เจ้าหน้าที่ตำรวจได้อย่างไร มันเล็ดลอดสายตาของตำรวจไปได้อย่างไร สายสืบได้ทำหน้าที่ตรงนี้หรือไม่ แล้วก็การที่ ย้ายตำรวจที่เกี่ยวข้องย้ายผู้การ แล้วก็ย้าย สมมุติว่าย้ายห้าเสือก็แล้วกัน มันเป็นแนวทางที่ถูกต้องหรือเปล่า เห็นทุกครั้ง ถ้าตำรวจนอกหน่วย หรือว่าเจ้าหน้าที่หน่วยอื่นบุกจับ บ่อนการพนันก็จะโยกย้าย ผู้กำกับโยกย้าย ห้าเสือโรงพักอะไรอย่างนี้นะฮะ ย้ายไปย้ายสามสิบวันเดี๋ยวก็กลับมาใหม่อีกย้ายสามสิบวันเดี๋ยวกลับมาใหม่อีก บ่อนก็ยังอยู่เหมือนเดิม พิชิตชัยบอกว่าตำรวจคนนั้น ได้คลุมธงชาติ ไหมครับอ่า <laughs> อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคือ ตำรวจถูกยิงตายในบ่อน ถือว่าปฏิบัติตายในหน้าที่หรือเปล่า ตายในหน้าที่ไหมหรือว่า ตำรวจคนนี้ถูก ส่งไปสืบหาข่าว แต่ว่าเป็นตำรวจอีกสอนอหนึ่งนะไม่ใช่สอนอที่เกิดเหตุ ไม่ใช่ตำรวจคนละโรงพักกันด้วย อันนี้ก็ไม่รู้ว่า วันที่รดน้ำศพเนี่ย มีคลุมธงชาติหรือเปล่านะ แล้วก็เป็นการตายในหน้าที่ไหม ขอเดี๋ยวกินน้ำร้อนสักแก้วก่อน วันก่อนได้คุยกับ คุณเต้นะ คุณเต้คือ เต้พระรามเจ็ด เป็นสส เขาก็เสนอไอเดียหลายอย่าง เสนอไอเดียหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่องของการ แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจแก้ไขปัญหาโน่นหานี่ แล้วหนึ่งในนั้นเขาก็บอกว่า ให้เปิด บ่อนอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมาย จะได้เก็บภาษีเข้ารัฐ อาจจะเป็นคาสิโน เช่นว่าจะใช้จอมเทียนไม่จะใช้พัทยาไม่หรือว่าจะใช้ พื้นที่แนวชายแดน เป็นคาสิโน แล้วก็เก็บภาษี จากการเล่นการพนัน เข้ารัฐ จะได้ไม่มีการลักลอบเล่นการพนัน อันนั้นก็เป็นวิธีการคิดแล้วก็หลายคนก็เคยเสนอวิธีคิดอย่างนี้มาแล้วนะ แต่ก็ไม่เคย สำเร็จเกือบเกือบจะสำเร็จมาหลายครั้ง ก็จะไปใช้ โรงแรมแห่งหนึ่งที่จอมเทียนเนี่ย เป็นคาสิโนเคยมี โมเดลแล้ว <coughs> เคยมีโมเดลแล้วแต่ว่า ยังไม่สำเร็จเพราะว่าต้องมีการแก้ไขกฎหมาย ต้องมีการแก้ไขกฎหมายว่าด้วยเรื่องของ การพนัน ก็เลยยัง ยังไปไม่ถึงไหนแต่ว่าสภาชุดนี้ หรือรัฐบาลนี้จะเอาด้วยหรือเปล่ากับเรื่องของคาสิโน ยังไม่รู้ ยังไม่รู้นะอันนี้ในซีกของรัฐบาลเองยังไม่มีใครออกมา แสดงความคิดความเห็นเรื่องของคาสิโน เอาเรื่อง ตำรวจอะไรนะตำรวจเขาไปสืบราชการ อะไร เขา เอาไว้แน่ไปสืบราชการหรือว่าไปเล่นการพนัน ถ้าไปสืบราชการ ตำรวจคนละโรงพักกันเนี่ย ไปในในฐานะอะไร คนละโรงพักกันนะ หรือว่าถูกสั่งการไปโดยกองบังคับการในเขตพื้นที่นั้น ให้ไปหาข่าว ไปหาข่าวแล้วไป ทำอะไรขัดแย้งกันถึง มีเหตุยิงกัน มีเหตุยิงกันจนถึง ขั้นเสียชีวิตกันหลายคน ไปหาข่าวหรือไป คุ้มครอง เอาไว้แน่ให้ชัด เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ต้องพูดกันอีกนานนะฮะเรื่องของ บ่อน แล้วก็เข้าใจว่าจะสะเทือนไปถึงบ่อนอื่นๆด้วย ที่ลักลอบเปิดกันอยู่เนี่ย พัฒนาการมีไหมบ่อนบางนามีไหม เจย่านบางนาเนี่ยยังเปิดบ่อนอยู่หรือเปล่า ย่านเพชรบุรี ยังอยู่ไหม บ่อนลอยฟ้า บางที่ยังอยู่หรือเปล่า อันนี้ก็ เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องไปดำเนินการให้จริงจัง แต่ผมยังไม่เคยเห็น การดำเนินการที่จริงจังเลยแม้แต่ครั้งเดียว บ่อนชั้นเตาปูนยังอยู่ไหมทลายกันมากี่ครั้งแล้วก็ยังอยู่ บ่อน ถ้าให้ไล่เรียงกันนะผมคิดว่าตอนนี้ในกรุงเทพมหานครมีบ่อน การพนันเนี่ยไม่น้อยกว่าสิบบ่อน <coughs> ย่านบางบอนมีบ่อนไหม ย่านฝั่งธนมีบ่อนตรงไหนบ้าง เพชรบุรีตัดใหม่ยังมีอยู่ไหม บ่อนแถวประตูน้ำยังอยู่ไหม ย่านเตาปูนมีอยู่ไหม ย่านบางนามีอยู่ไหม อันเนี้ย ถ้าตำรวจไม่รู้เนี่ย ผมว่าเลิกอาชีพตำรวจดีกว่า ไปขายก๋วยเตี๋ยวขาย ต้มยำต้มยำอะไรว่ากันไป เพราะเขารู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองว่ามีบ่อน <coughs> ลุงนันอ่ะลุงนัน หนี้สินการพนันอ้าวว่ากันไปนะฮะ พูดเรื่อง บ่อนเรื่องการพนันแล้วก็มันนึกไม่ออกเพราะว่าเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้รู้เรื่อง เรื่องบ่อนการพนัน แต่ที่รู้ก็คือว่ารอบชายแดนชายแดนประเทศไทยเนี่ยรอบรอบชายแดนมีบ่อนเยอะมาก สระแก้ว สุรินทร์ ย่านนี้บุรีรัมย์ รวมทั้งเชียงราย แม่สอด ระนอง มีบ่อนหมดฮะมีคาสิโน พื้นที่ตามรอยตะเข็บแนวชายแดนส่วนมากก็จะมีบ่อนการพนันอยู่ มีคาสิโนอยู่ แล้วก็จะ ส่วนมากก็จะเป็นของ ประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศเพื่อนบ้านก็จะ ข้ามฝั่งไปนิดนึงก็จะเป็น คาสิโน ขอ เอาเอาเช้าวันนี้เอาเรื่อง เรื่องบ่อนเอาแค่นี้ก่อนเพราะว่า บอกตามตรงว่ามีความรู้น้อยเรื่องบ่อนการพนัน แต่ว่าพี่ชิดชัยบอกก็พูดหน่อย อ่ะพูดก็พูดไม่ได้ว่าอะไรนะฮะก็บ่นไปเรื่อยนะ เช้าเช้าขึ้นมาก็ไม่รู้ทำอะไรก็ นั่ง บ่นจริงๆ ผมกำลังหาข้อมูลว่า จะวิเคราะห์เรื่อง การเมืองท้องถิ่น ในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ข้อมูลยังไม่ยังไม่ชัดเจน ก็เลยชะลอไว้นิดหนึ่ง คือตัวผู้สมัครมีใครบ้างเนี่ย ก็มีเปิดตัวบ้างแล้วล่ะ สี่ห้าคน แต่ว่าบางคนยังไม่ชัดว่าใช่หรือไม่ใช่ บางคนก็ขึ้นป้ายแล้ว คุณอนันต์ทองอุ่น ขึ้นป้ายแล้วคุณนนทิวัฒน์ ขึ้นป้ายแล้ว คุณอนันต์ยุติธรรม อำนวยยุติธรรมขึ้นป้ายแล้ว แล้วก็ คุณพิชัยบุญยเกียรติ อันนั้นลงแน่นอนประกาศเปิดเผยตัวแล้ว แต่ว่าอย่างพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นเจ้าถิ่นเดิมเนี่ย จะส่งใครยังไม่รู้ ก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าจะมีการคุยกันบ้างแล้วว่าจะส่งคุณสุรเชษฐ์มาสดิษฐ์ ลงสู้ศึกครั้งนี้เพราะว่าคุณสุรเชษฐ์แพ้การเลือกตั้งสส ในเขตนั้น ก็ก็กล่าวว่าจะส่งคุณสุรเชษฐ์ ลงสู้ศึกอบจ.แต่ว่าเป็นแค่ข้อเสนอของสสในพื้นที่ ยังไม่ผ่านมติพรรค ก็เลยยังยังไม่อยากวิเคราะห์ในช่วงสถานการณ์ที่มันข้อมูลยังไม่อัปเดตล่าสุด ยังไม่ตกผลึกทั้งหมด แต่ที่เราเห็นตัวแล้วก็อย่างที่บอกนี่แหละคุณอนันต์ทองอุ่นบ้างคุณ นนทิวัฒน์ บ้างนะคุณ อำนวยยุติธรรมคุณพิชัยบุญยเกียรติ หรือ อย่างพรรคพลังประชารัฐก็ไม่รู้ว่าส่งใคร ยังไม่รู้ว่าส่งใครลงเลือกตั้งครั้งนี้ มีคนเอ่ยชื่อ พลโทธีรฉัตรหรือ ผู้การตี ก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่า ยังจะลงอยู่ไหม คุณสุรเชษฐ์ยังยืนยันจะลงไหม อันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะ ก็เลยยังไม่อยากจะวิเคราะห์ลงลึกไปเดี๋ยวค่อย ให้ชัดกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะ ขออนุญาตที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงแล้วก็มาว่ากัน โอเควันนี้ขออนุญาตเพียงแค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ